โอ้ พลิกหลายคู่จริงๆ ครับ สำหรับมวย 5 ยกสัปดาห์นี้นะครับ เป็นศึกท่อน้ำไทยครับ เป็นคู่ระหว่างยอดศิลป์เจอกับเพชรนาเรืองนะครับ ก่อนหน้านั้นยอดศิลป์เนี่ยได้หมัดฮุกซ้าย ทำให้เจ้าเพชรนาเรืองเนี่ยเสียนับ 8 ไปนะครับ และไปปลายยกเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ สำหรับทางด้านของยอดศิลป์นะครับ ทำเอาเพชรนาเรืองเนี่ยหามปีกเข้ามุมเลยนะครับ เรียกได้ว่าเซียนๆ มวยทั้งหลายเนี่ยคงจะลูบปากแล้วก็อากระเป๋าตังค์รอแล้วนะครับ ก็คงมีหลายๆ คนนะที่จ่ายเงินไปแล้วนะ ผมว่านะ แต่ท้ายที่สุดสุดท้ายครับ เป็นเพชรนาเรืองครับที่ต่อยขวาไป แล้วทำให้เจ้ายอดศิลป์เนี่ยเมา จากนั้นนะเตะก้านคอล้มพับไปเลยครับ กลายเป็นเจ้ายอดศิลป์ครับที่โดนหามปีกเข้ามุมแทนครับ โอ้โห ก่อนหน้านั้นทำเขาหามปีกเข้ามุมและได้นับ 8 นะครับ เนี่ยครับ เขาบอกว่าสุภาษิตตีงูต้องตีให้ตายครับ ก็ถ้าเป็นภาษามวยนะ ยอดศิลป์คงไม่อยากทำแล้วล่ะ ถ้าเกิดทำเพชรนาเรืองน็อกเนี่ย ก็ถ้าทำน็อกเนี่ยคือมันจะต้องรอหลายวันนะ กว่าจะได้ขึ้นชกนะครับ กว่าจะได้ขึ้นชกนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่น็อกเนี่ย ก็ 21 หลังจาก 21 วันเนี่ย ก็สามารถมีไฟต์ใหม่ได้เลยนะครับ กลายเป็นว่าตัวเองตีงูไม่ตายครับ หมองูตายเพราะงูแทนครับ สำหรับไฟต์นี้นะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่ายิ่งกว่าสำเพ็งไหม้นะครับ 300 ต่อ 1 ครับ โอ้โห เป็นไปได้เนี่ยครับ เหลือจะเชื่อครับ ดูดิ ดูดิ กดขวาไปแล้วตามด้วยแข้งขวาครับ คือมวยมันจะชนะอยู่แล้วนะ ใครจะไปเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ ผมว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนานๆ ทีถึงจะได้เห็นนะ เลยนำมาฝากกันนะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับ